ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ carano chess นะครับ อ่าโอเค ก็คอมโบในวันนี้นะเพื่อน ที่ผมจะหยิบมาเล่นผมว่าจะเล่นเป็น Assassin กับ Element นะครับ แล้วก็อาจจะมีโบคาร์ดสักตัวหนึ่งครับ ถ้าช่องมันเหลือนะ พอดีคอมโบนี้คนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าจริงๆ แอด Assassin มันเล่นได้หลาย แต่ว่าแอดมันไม่ค่อยโหดไง ช่วงนี้ก็เลยต้องหา เดี๋ยวผมลองหยิบมาเล่นดูแล้วกันว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ มันยังไม่ใช่แพทของมันไง อืม อ่า ต้นเกมเราสูตรยอมแพ้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ดันขึ้นไปสัก นี่แหละ สักเงินสักยี่สิบนะครับ เอา เอาอีกสัก turn นึงแล้วกันเพื่อนๆ เพราะว่า เร่ง speed เงิน ผมอาจจะไม่เอาถึงสามสิบหรอก เพราะว่าดูแล้ว ยังไง Assassin มัน มันก็ไม่ใช่คอมโบที่แบบคล้ายๆกับว่าพลิกได้เหมือนพวกบีดนะครับเหมือนพวก norman อะไรแบบนี้นะครับ โอเค ค่าเขาได้หนึ่งตัวก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มค่าละ Assassin อ่า จุดเด่นของคอมโบนี้ที่ผมจะหยิบมา ผมต้องได้ตัวนั้นนะเพื่อนนะ ต้องได้เป็น อ่า แอสเซนกานะครับ ต้องทำแอสเซนกาให้ได้ สองสามดาว แล้วก็ต้องหาไอเทมพวกพลังงานให้มันนี่แหละ
Battle, the door, battle is life.
อืม ตัวไม่มาครับ อ่ะ ซื้อไปก่อน ตัวไหนดี นี่เราจะเป็นแวน รอบนี้ก็คงจะแพ้อีกนะครับ แต่ว่าขอให้ฆ่าได้สักสองตัวได้ปะ อาจจะได้ เฮ้ย พลิกเฉย อ่ะ โอเคเพื่อน ถือว่าคุ้มค่านะครับ รอบนี้ เห็นว่าฟลอเรนติโนตัวเดียวแบบพลิก พลิกเห็นเห็นนะครับ เอาให้มันเนี่ย ผมว่าน่าจะได้ ได้อยู่นะครับ อ่า ตัวนี้มา เก็บไว้ก่อนนะเพื่อนนะ ตัวไหนที่คิดว่าแบกได้นะ เก็บไว้เลย อืม Assassin ยังไม่มานะครับ รอบนี้ แต่ว่าผมให้ตัวนี้แบกไปก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ก็เดี๋ยว เฮ้ย เอาลงไม่ทัน เอ่อโดนไปเก้าแต้มรอบนี้เจ็บหนักครับรอบนี้ เฮ้ยกดผิดชุดตัวนี้ออก ตัวนี้ออกไปอ่ะดองที่สามสิบนะครับ
Master of the secret martial art.
อันนี้ไง element ผมก็ลืมเลย ลืมสนิทนะครับว่าจะว่าจะเล่น element นะ assassin นะครับ ก็จะให้มันได้เลือดด้วยนะเพื่อนแล้วก็ตัว damage วงกว้างเราก็จะเป็นแอสเซนกานะครับ ก็แอดจะแอดจะถึกๆเลยนะครับ คอมโบนี้ แต่ว่าต้นเกมผมจะให้เป็นนี่แหละฟลอเรนติโนมาแบกก่อน ไอเทมไม่ค่อยดีนะครับ แบบนี้เพื่อนออกมาในแนวนี้นี่ แต่ก็มีชิ้นหนึ่งที่ใช้ได้คือตัดเลือดนี่แหละ ใช้ได้อยู่
What is my target?
เอ๊ะคาเฟ่มานะ
I've been waiting for this. Master.
ชิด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 
What is my target? Let me show you what I can do.
มันจะได้ตีหรือเปล่าหรอเพื่อน ผมกลัวแป๊บเดียวหายอยู่นี่ โอ้โห โดนจิ้มทีนี่เจ็บหนักเลย เห็นปะ คาเฟ่ถ้าไม่มีไอเทมพลังงานนี้ไปต่อไม่ได้แน่นอนครับนี่ เสียของเลย แต่ก็ยังดีอย่างน้อยได้สองตัวนะครับ เจ็บนิดหน่อย ตอนนี้เพิ่งได้ assassin สองตัวครับตอนนี้ ผมว่าเอาเป็นไอรีลงไปคู่กับตัวนี้ดีกว่า คาเฟ่ไม่เอาแล้ว ไม่ค่อย work เท่าไหร่ อืม
The fragrance of romance is truly intoxicating. Ninjas. No idea.
ก็ได้เป็นตัวแบกชั้นดีมานะครับ ตอนนี้ก็คือเอมิลี่นะครับสามดาว บอกเลยว่าสุดแน่นอนครับรอบนี้ เดี๋ยวผมค่อยขยับเป็นอันนี้ที่หลังนะเพื่อน Element ที่หลังนะครับ นี่แหละเอาเป็นเผ่า norman แบบไปก่อน อาจจะเอาเป็น Element สองก็ยังได้เลยนะ เป็น norman สามนะครับ ดูก่อนนะ ชื่อ
Shall I compare thee to a summer's day?
ไอเทมชิ้นนี้มันจะสร้างเกราะให้กับทีมนะครับ กับเพื่อนๆรอบตัวบวกพลังงานด้วยครับ ก็เลย ตั้งไปก่อน แต่ก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะชนะได้ไหม เอ๊ะ ได้เพื่อนๆรอบรอบรอบนี้ได้อยู่นะครับ รอบนี้ Assassin ขาดอีกสามตัวนะครับ แล้วก็ Element ผมเพิ่งได้มาแค่ตัวเดียว นี่ได้มาแล้ว ชึบนาคอสมา ผมว่าแบบเก่าเลยนะ ลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวหาไอเทมให้ตัวนี้นิดนึง แต่ว่าจริงๆตอนนี้ก็ได้นะ นี่ครับ มีมีตัดเลือด มีตีใบ มีเทมพลังงานนะครับ เอาให้ ให้ตัวนี้ก็ยังได้ แต่ว่าเดี๋ยวรอเลเวลเจ็ดก่อนแล้วกัน เราจะลงเป็น Element สองนะครับ ก็คือทำยังไงก็ได้นะเพื่อนให้มันแบก แบกทีมขึ้นไปก่อนนะครับ แบกทีมขึ้นไปก่อน late game ผมว่ายังไงก็สู้พวก beast อยู่ไม่ได้อยู่แล้วแหละ นี่พวก fighter อะไรแบบนี้เราก็สู้เขายากนะครับ หาไอเทมเผื่อแอสเซนก้าไว้ก่อนนะครับตอนนี้ ก็จะมีซิลนะเพื่อนเป็นเป็นตัวเชื่อมนะครับซิล รอบนี้เข้าได้แล้วตอนนี้ก็เอาเป็นตัวนี้ลงไปก่อน
By a thousand cuts.
ลองลงประมาณนี้ก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ มันเป็นไอเทมตีธรรมดาแล้วเพื่อนรอบนี้ อ่ะต้องต้องเน้นบุกครับรอบนี้เราต้องบุกลุกเข้าไปเลยนะครับ เอา fighter มาด้วยนะครับ ตอนนี้ขาดแค่เอนโซตัวเดียวนะครับน่าจะหาง่ายกว่าตัวอื่นอยู่ แต่ว่าจะเราไม่จำเป็นต้องลงเป็นตัวนี้ไปไปเต็มนะครับจะไม่จำเป็นต้องลงเป็นอ่า assassin ไปหกตอนแรกเพราะว่า ผมต้องหาตัวแบกไงเพราะว่าตัวอื่นพวก combo เนี่ย fighter แบกได้นะครับนี่ แต่ไปแค่ฟลอเรนติโนตัวเดียวก็สบายแล้วจิ้มทะลุเกาะ ดีทั้งสองชิ้นเลยแต่ว่าเอาเป็นไอเทมพลังงานก่อนแล้วกันนะครับ ไม่จำเป็นเอาชิ้นแล้วกัน นี่ก็ได้ อ่าครบแล้วเพื่อนตอนนี้ครบแล้ว ตอนนี้ผมได้เป็น assassin ครบแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องลงไปเซตหกนะเราลงตัวอื่นไว้แบกด้วยครับนี่แหละผมจะให้ฟลอเรนติโนแบกไปถึง turn ที่ยี่สิบนะครับ เห็นปะโหจิ้มทีเดียวหายสองครับอันนี้คือความความน่ากลัวของฟลอเรนติโนนะครับ แล้วก็มีเป็นแอสเซนกาเนี่ยที่อยู่แนวหลังที่คอยทำ ซี ซี ช่วยทีมนะครับ damage อาจจะยังไม่แรงนะแต่ว่าเน้น ซี ซี ของมัน เห็นปะก็คือทำยังไงก็ได้ให้เราแบบสามารถแบกทีมขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ขาดชักหน้าตัวเดียวนะครับ เพื่อลงให้มันครบเซตสี่ก็คือรอบนี้จริงๆก็คือผมเอามันเน้น buff เลือดเลยอ๋อแอส assassin มันเปลี่ยนใหม่เลยอ๋อนี่ไงเพื่อนๆ assassin ปรับใหม่แล้วนะ จากแต่ก่อนต้องต้องเป็นเซตหกครับแต่ว่าตอนนี้ พอเซตเซตหกมันจะเป็น F เพิ่มมา effect skill เข้าไปอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตอนนี้ buff แอดแล้วนะ ตอนนี้ buff แบบผมก็ไม่ได้เข้ามาดูสักทีนะครับนี่ไงเห็นปะ ความแรงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอกาสคีย์อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเต็มรูปแบบนะครับ ตั้งแต่สามเลย แต่ว่าจะลองเนี่ยลองเป็นเซตหกก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ก็มีหลายๆ buff ครับที่แอบที่แอบอัพแต่ว่าผมลืมเข้ามาดูนะปะ พอเป็นเซตหก แต่ทำไมมันเขียนสามผมก็เลยงงอยู่ โอเค Butterfly Level สอง
Only sharp blades finish the job.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองก่อน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้กลับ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 
Ninjas always find a way.
ช้าไป แข็งไปนะครับเห็นว่าแข็งนะครับแข็ง เป็นเซตพวกผมจะเล่นแอดแค่สามนี้ครับผมคิดอยู่นะ อาจจะไม่เอาคิวเลนไม่เอาพวกไอรีอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับสลับตัวไปเรื่อยๆนะครับ
Ninjas always find a way.
เนี่ยเพื่อนเห็นปะ ก็คือมัน buff effect เห็นปะความแรง skill บวกอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขี้รัวๆเลยเพื่อนรอบรอบนี้เนี่ยขี้รัวมาก แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเอาลงแล้วกันนะเพราะว่าเราหาตัวก่อน เอาชิ้นไหนออกดีครับเพื่อน แต่ชิ้นนี้ใส่แล้วมัน skill เร็วไง
The time has come for me to return.
เอาให้ใครดีล่ะเพื่อนชิ้นนี้ ใส่บัตเตอร์ไฟไปก่อน เพราะว่าถ้าผมมีไอเทมพลังงานสองชิ้นมาถึงปั๊บมันจะใช้ skill เร็วขึ้นนะเพื่อน
To the shadows.
เห็นไหมนี่ ตีแค่ทีสองทีก็ได้ใช้ skill ละ แต่มันก็ยังช้าอยู่ดีนะครับ ผมว่าเอาสลับ นี่ไหนมันมันก็ช้าอยู่แล้วนะ เอาเป็นเกาะไปให้ฟาเรนติโน่ก็ได้ ให้ตัวให้ให้ตัวนี้ก็ได้ครับนี่ ก็เน้นให้มันถึกๆไปเลยแล้วกันสำสำหรับแอสเซนกานะครับ เซนเหรอเพื่อน อ่าตอนนี้เรามีเอนโซอยู่หนึ่งตัวละ อ่ะ เสริมให้ buff buff ให้มันก็ได้อะ
Only sharp blades finish the job.
ก็คือจะมีโอกาสทำให้เขาติดมึนด้วยนะครับรอบนี้
Only sharp blades.
ตอนนี้ก็คือคีย์มันแรงอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้คีย์แรงอยู่แล้ว แต่ว่าเรามาเสริม เสริมเข้าไปอีกนะครับ ให้มัน skill รัวๆนะครับ เหลืออีกสองช่อง จริงๆตอนนี้มันมันขาดตัวนี้เนาะ ขาดอ่า ขาดชักหน้ายังไม่ได้ลงกับ แอสสองตัว
Magic pervades everything.
อาจจะเป็นตัวนี้ออกก็ได้เพื่อนนี่ เอมิลี่ออกนะครับ เอาเอมิลี่ออกไปก่อนเนาะ เราไปชักหน้าลงมายืนแทน นี่คือชักหน้าหายไปไหนหมด
Face the seven incarnations.
เหลือตั้งสิบหกตัวนะเพื่อน ไม่ออก
Magic pervades everything.
เอาอ่า ผมจะเอาเอมิลี่ออกนะครับ ฟาเรนติโนเอาไว้ก่อน เพราะว่าผมเอามา buff กับ อ๋อ fighter เราไม่ได้เอาลง อ่ะนี่ไงลืมลืม
Ninjas
The draft.
ไม่ได้สวนเลยเพื่อนรอบนี้ แข็งไปดีครับ แข็งไป โอ้โห อาจจะแพ้นะเนี่ยรอบนี้ โอเค จริงๆตัวเอนโซมันต้องตีเร็วๆนะครับ มันจะได้ buff ความเร็วมัน รอบนี้ carry ไม่ต้องนะครับ carry ไม่ต้อง ผมอัด damage รัวๆเลยครับรอบนี้ แต่เพื่อนมันก็ยังมีมีโอกาสติดมึนๆอยู่นะครับนี่ โอ้โห โอ้โห เอนโซ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย โอ้โห เกือบนะครับ นิดเดียว รอบนี้เราขึ้นเลเวลได้ก็ ผมยังไม่ได้ชักหน้านะ ไม่รู้มันหายไปไหน เอาชักหน้ากับกับซิลลงไปนะครับ เราจะได้ buff ของ ตัวนี้ขึ้นมา ซิล ใครออกดีไหมเพื่อน ซิลตัวเดียวก็พอ เก็บเอมิลี่ไว้ดูเล่นก่อนแล้วกัน assassin อีกตัวหนึ่งต้องต้องทำ bug เอาลงนะครับ ขาดตัวไหนล่ะ ขาดนาคอส รอบนี้จริงๆผมก็อยากได้โบขาด แต่ว่ารอบนี้โบขาดน่าจะไม่ต้องแล้วแหละ เพราะว่า ก็จะมีฟาเรนติโน่นะครับ ที่เอาไปไปช่วย เพราะว่าถ้าเอาเอมิลี่ลงไปมันไม่มี combo เชื่อมไง ผมก็เลยไม่เอาลงนะครับ โอ้โบขาดก็มา ไม่รู้ละผมว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับ น่าจะ work เผื่อเราเจอแบบอะไรพลิกแพลงพลิกแพลงนะครับ ไอรี
Master the art of the shadows.
ดีเลกมาแล้ว อืม
I've been Waiting.
อันนี้คือเต็มรูปแบบนะตอนนี้นี่แต่ผมก็โดนลวง ก็คือทั้งทีมเราจะได้ buff เลือดนะครับ แล้วก็ buff assassin ตอนนี้มันแอบปรับแรงๆขึ้นอยู่แล้วนะครับ อาจจะท่านอื่นอาจจะไม่ได้มองนะครับ ผมล็อกตัวนี้ไว้ดีกว่า ทำบัตเตอร์ไฟสามดาวดีกว่านะครับ ถ้าถ้าทำได้นะครับ เอนโซรับไปครับชิ้นนี้ ผมตัดสินใจขายทิ้งไปเลยแล้วกันเพื่อน ไอรีไม่มีช่องลงนะ เอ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  ไอรีก็ดาวเดียวนะครับตอนนี้ อ่ะโวขาดออกไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยหาใหม่ถ้ายังไง ไอคอมโบนี้อีกแล้วเพื่อน ไอตัวนี้อีกแล้ว อีกแล้ว โอเค รอดนะครับ นึกว่าจะแพ้นะตอนแรก โอเค เหลือแค่สามคนนะครับตอนนี้ ก็เป็นคอมโบผสมเหมือนกัน จริงๆมันอยู่ที่จังหวะมากกว่านะครับ อ่าเหลือแค่สองคนเป็นเซตผสมเหมือนกันนะครับ เรามาวัดกันเลยแล้วกันนะเพื่อน โอเคเพื่อนสามดาวมา ลุย น่าจะแรงอยู่นะตอนนี้ เฮ้ยทำไมตรงนี้ผมมีสองตัวนี่ไง ก็ไม่ใช่คนละทีมนี่หว่าลงครับลง ผมนึกว่าชาร์กหน้าตอนแรกมันคล้ายๆกันอันไม่ใช่นะครับ แอสเซนกาผมไปไหนแล้วล่ะโอ้อยู่นี่ จริงๆ assassin มันแรงนะ เห็นไหมมันแอบปรับปรับขึ้นนะครับเนี่ย buff effect skill แรงขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆตอนแรกคีย์ตัวนี้ก็แรงอยู่แล้วนะครับนี่คีย์สามนี่ แต่พอมาได้ buff buff เซตหกนี่คือแรงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ โซมันตีเป็นธรรมดา เชื่อแข็งทั้งแถบครับ โอเคเพื่อนจบนะครับ รอบนี้จบ เพราะว่าฮีโร่ผมเหลือเยอะมากเลย โอเคครับเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ วันนี้เป็นคอมโบของ Assassin Element นะครับ ก็มี Fighter มีพวกเซนพวกอะไรมาช่วยด้วยนะครับ ก็เพิ่มความโหดเข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็คือ Assassin ปรับมาอาจจะยังไม่ได้เข้ามาดูเฉยๆนะจริงๆมันก็แรงอยู่นะ แต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันออกไปนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เป็นคอมโบที่โหดที่สุดนะครับ อ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มีคอมโบอะไรดีๆ หรือมี trick อะไรดีๆ สามารถนำมาเข้ามาได้นะเพื่อนๆนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย